เก่งอ่ะทำได้ไง
มาทำกล่องข้าวเที่ยงให้แฟนกันค่ะ ไม่ว่าวันนั้นกิ่งจะขี้เกียจแค่ไหนก็ต้องลุกขึ้นมาทำนะคะ เพราะคำพูดแบบนี้เมนูนี้เป็นเมนูที่กิ่งชอบกินนะคะ
เลยค่ะ
แล้วก็สั่งในแอปบ่อยมากๆค่ะ เริ่มจากตอกไข่นะ กินสองคนก็เลยใช้ไข่สี่ใบนะคะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมผงปรุงรสแล้วก็พริกแกงนะคะเติมน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ
กิ่ง
แล้วก็ใส่นมข้นจืดลงไปค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยใส่นมข้นจืดเยอะหน่อยนะคะ
เลยนะ
เพราะว่ากิ่งชอบแบบไข่นุ่มๆค่ะ แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้ากับใบมะกรูดฉีกลงไปนะคะแล้วเรามาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ
แล้ว
กิ่งจะผัดกุ้งก่อนนะ ให้สุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะกิ่งก็จะเทไข่ที่ปรุงรสไว้เมื่อกี้นะคะ
นะคะ
เทลงไปแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้กิ่งใช้ไฟอ่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกิ่งก็จะใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ
ค่ะ
หมกทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ก็จะได้ห่อหมกกุ้งในกระทะแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะข้าวแฟนวันนี้เป็นเมนูตามใจตัวเองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวกิ่งจะตักไปให้แฟนกินด้วยดีกว่าค่ะ
ปึ้งโอ้โหกล่องข้าวใหม่ โอ้ กล่องข้าวใหม่ โอ้โห เก่งอ่ะทำได้ไงวะเนี่ย เก่งนะอ้วนเก่งมากอ่ะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย เออ อื้อหืออร่อย อร่อยเลยอ่ะอ้วน อืม กุ้งโคตรเด้งเลย ดีมากเลยอ่ะ อืมอร่อย ขอบคุณนะ อร่อยมาก